สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น map Bliud a zoo แต่ตอนนี้เราต้องไปซื้อไข่ก่อนใช่เพราะว่า map นี้เป็น map ไข่ไข่ มีแต่ไข่ทั้งนั้น <laughs> มาเราเล่นมันเป็นการฟักไข่แม้แต่กะปิบาร่าก็ฟักไข่ทุกคนใช่ มันก็เป็นแบบ เป็นกริมิก ดีๆในเกมนี้นะทุกคนนี่ฟักปุ๊บตัวอะไรลุ้นลุ้นลุ้น อืด ตัวอะไรอะ เดี๋ยวนะมันคือแตงโมหรือว่า มันคืออะไรอะ กะปิปลาร้าแตงโม ฮิปโปแตงโมไม่รู้ทุกคนเหมือนแตงโมมาก นี่เรามีตังไปซื้อไข่อันต่อไปยังไม่พอทุกโอ้โหโคตรแพง 3,000 บาทบ้าบอบ้าบอขอระเบิด จะเยอะไปหน่อยอ่ะซื้ออันนี้มาก่อนแล้วกันทุกคนเราซื้อมาเยอะๆอ่ะตังค์ไม่พออีกโอ้ยไม่จ่าย Robux ผมไม่มี เลยเราเล่นแบบใส่ฟรีทุกคนเราไม่มี Robux ไม่มีอะไรทั้งนั้น โอเควางปั๊บปลา ฟักไม้ฟักไม้
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นมากว่าจะได้ตัวอะไรเฮ้ย ก
เอา
ดไม่ติดทำไมโอเคกดติดละ ตัวอะไร อึ๊บ อุ้ยมันเป็น อะไรอะมันเป็นสีเหลืองอะมันมีแต่สัตว์แปลกๆทั้งนั้นเลย โอเคอุ้ยอันนี้ถูกแต่เรายังไม่มีตังค์พอทุกคนไปซื้อก่อน
ไป
ไม่ใช่ไปซื้อดิ มาเดินนี่มันเก็บตังค์จากสัตว์ได้400ก็ยังไม่พอซื้อไข่ธรรมดาไปก่อนแล้วกันเนาะโอเค เอาไปฟักใหม่
เฮ้ยพี่มา
จะฟักเรื่อยๆทุกคนเราจะเน้นฟักไข่เรื่อยๆเยอะๆตัวอะไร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 
เฮ้ยจะได้ตัวแล้ว เอาค้างค้าง
อึ๊บ ไม่รู้ตัวอะไรตอนเนี้ย เอ้ามาโอ้ยบอกว่าไม่มี Robux น่ะ เอ้ยโอเคเตือนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นทุกคน โอเค พรุ่งนี้ตอนเย็นก็คือคลิปที่ผมลงก็คือวันนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยซื้อ
วันศุกร์
ใครได้แล้ว
อุ้ย ได้ไข่หายากมาจ้าโอเค สุดยอดได้ไข่มาสักที
เอาเอาบักบัก
ไม่มันไม่บักมันฟักช้าอันเนี้ยมันแบบมันเป็นไข่หายากไง เอ้าอุ้ยเปลี่ยนไปตอนคืนแล้ว ซื้อไข่เหมือนเดิมทุกคนซื้อธรรมดาก่อนเราจะเอาธรรมดาไปฟักเยอะๆเราจะเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นต่อโอเคเนี่ยอันนี้คือแผนของเราทุกคนแผนในการเล่นเฮ้ยฟักได้แล้ว เอ้ยตัวอะไร ไม่ต้องรู้หรอกน่าจะเป็นตัวกากๆแล้วทุกคนจริงไหม ปาบเฮ้ยเป็นหมูหมูเพิ่มแค่6อีก โอ้ กะปิปลาร้า baby ก็เพิ่มแค่6อันนี้กะปิปลาร้า baby อีกไม่ใช่6 1ไม่ใช่6 1ด้วยโอ้โห
ทำไมเราเด็กกากอ่ะ
ไม่เป็นไรซื้อไข่หายากไปก่อน
เออสีฟ้า
ฟักใหม่ฟักใหม่ไม่เป็นไรหรอก ฟักใหม่ฟักใหม่
เอออันเนี้ยฟ้าโคตรยากอ่ะ
นี่ฟักใหม่ฟักใหม่ รออีกโอ้ยมีอะไรทำบ้างนะทุกคนตอนเนี้ยเราต้องไปหาอะไรก่อน
ที่เราไปดูเลยอ่ะ
แถวนี้มีอะไรบ้างโอ้นี่ดัชนี อึ๊บ
เราจะมีพึ่ง
เอ้ยทำไมเมื่อกี้เห็นเราได้หมูเป็นตัวสุดท้ายมันไม่ใช่หมูมันเป็นแบบตัวที่หายากสุดอ้าว เฮ้ยเปลี่ยนไบโอมบ่อยอยู่นะ มา ฟักอีกรอบ
เออไข่ที่เรา
เราเน้นฟักไข่ไปก่อนไอ้นี่ไว้เมื่อกี้นี้มันฟักได้แล้ว ตัวอะไร ตัวอะไรก็ได้ตอนเนี้ยที่ไม่ใช่หมู ยีราฟ อุ้ยอันนี้เพิ่มเท่าไหร่อันนี้เพิ่มเท่าไหร่อ่ะ50เยอะนะเยอะนะเยอะก็หมูแล้วกันแหละหมูเพิ่มแค่6เอง <laughs> เยอะก็หมูสุดยอดยีราฟนี่แหละ
เดี๋ยวจะนี้แล้วครับ
อีกแล้วอีกแล้วปึ๊บตัวอะไรยีราฟ2ตัวไป ยีราฟ2ตัวขอร้อง
ขอร้องนะ
ตัวอะไร อ้าว แกะ27โอ้ยสู้ยีราฟไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นอย่างหรอก ระหว่างรอตังจากสัตว์เราก่อนนี้ซื้อได้ยังเรารอตังจากสัตว์ก่อนทุกคนไปหาอะไรทำกันดีกว่า ไปเราเดินออกไปข้างนอกบ้างดีกว่าเก็บอันนี้ก่อน
เราต้องเก็บตังค์เพื่อ
เก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างนอก ตัง
เรา
มันพอซื้อไข่ได้ป่ะซื้อไข่ก่อนดีกว่า
อุ้ยไข่ใส่ลูก
จะไปดูบ้านคนอื่นสักหน่อย
อุ้ยได้ไข่ดีมาเลย
ตังมันพอทุกคนตังมันพอ
อุ้ยในลง
30 กว่าวิ โอ้ยต้องรออีกแล้วทุกคนไม่อยากรอแล้วอะ
เรา
ไปที่อื่นกันดีกว่า
อยากเปิดเลย
เมื่อกี้เนี่ยก็ตังพอพอดีเพื่ออะไรเฮ้ยน้องก็ปิดปลาร้าตัวอักษรมันใหญ่เกินไปไหมเนี่ย
อืม
ไปก่อนปึ๊บนี่บ้านใครอะ
อืม
บ้านคนนี้เขายิ่งใหญ่อยู่นะกดไลค์กดไลค์กดไลค์ไปกดไลค์ก่อนอ้าว เสนออะไรอีกแล้วกดไลค์กดไลค์ กดไลค์กดไลค์โอเคกระโดดกระโดดเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปบ้านคนอื่นต่อ
บ้านเหรอ
เรา
บ้าน
ไปดูวิทยายุทธไงว่าเขาสร้างกันยังไงอันนี้ไม่มีใครอยู่ นี่ครับคุมข่าวคุมข่าวคุมข่าว มีหมาบอกอยู่หน้าบ้านด้วยว่ะ อุ้ยบ้านหลังนี้ก็เท่กดไลค์เลย ปึ๊บกระโดด เฮ้เฮ้ <laughs> ไปแล้วกลับบ้านตัวเองก่อน เอาไม่เลิกหรอไม่เลิกกระโดดหรอพี่ มีอะไรอีกอะเอากลับบ้านตัวเองก่อนดีกว่า
กลับบ้านตัวเอง
อุ้ยตังเราเพิ่มมาเยอะมาก 4,000 6,000 แล้ว
เออแล้ว
อันนี้ฟักได้แล้วอันนี้ฟักได้แล้วมาได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร
ขอช้างหน่อย
ฮะเดี๋ยวไปซื้ออีกฟองหนึ่งก่อน
เออ
ลุ้นหันกลับไป
รู้
โอ้โหพี่ว่าจะมาซื้ออันนี้ซื้อไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย นี่
อุ้ย
เร็ว
อ้าวเผื่อกดซื้อไข่ธรรมดามาช่างมันช่างมันฟักไปก่อน เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรอะ แกะแบะแบะอีกแล้ว ไม่เอาแกะดิแกะมันกากอะ
พี่ เรายังไม่ได้ช้างอ่ะ
แกะมันไก่
เออเราอยากได้ช้างอ่ะ
เมื่อกี้พี่พีไปเจอนี่มาเขาบอกว่า
ขอช้างหน่อย
ถ้าเกิดเราอยากเปิดแมปตกปลาต้องระดับหายากแต่มันต้องเพิ่มต้องมีตังค์200,000
พี่
โอ้โห
เราไปดูวิสีฟ้าสีฟ้า
เรา ยังตกปลาไม่ได้อ่ะอุ้ยมีสีฟ้าด้วยเมื่อกี้พี่พีอัปเดตไปแล้วไงมันเลยมีของใหม่ เพิ่มขึ้นเอาสีม่วงแล้วก่อนเอาสีม่วงอันนี้ไปก่อนแล้วกัน
เออ
รออีกนานอีกแล้วรอนานอีกแล้วโถ่เอ้ย
โอ้โหต้องไปเก็บ
มันนานเกินไปเร็วนะ เนี่ยดูดัชนีที่สีม่วงมีอะไรดีไหมสีฟ้าไม่มีอะไรดีสีม่วงเอ้าเราได้ยีราฟ ก็แปลว่ายีราฟน่าจะเป็นตัวโชคดี
พี่
นี่ฟักได้แล้วฟักได้แล้ว แต่เป็นไข่ธรรมดา ไข่ธรรมดาได้เลย โอ้ ได้กะปิปลาร้าอีกแล้ว โอ้โหกะปิปลาร้า baby baby กะปิปลาร้า โอ้โห อุ้ย เมื่อกี้พี่เจอ big plant แต่เราไม่น่ามีอะไรหรอก เอาละ ไม่มีของอะไรเลยอะทุกคน โอเค เราจะสไลด์กลับมาทำไม เราก็แค่กดกลับบ้าน เอ้ย เฮ้ยกดได้แล้ว เรากดได้แล้วทุกคน เรากดได้แล้วแป๊บนึง นี่ไง แกะสองตัว อะไร แกะสองตัวคืออะไร อะไรคือแกะสองตัวนี่ เพิ่มก่อน เพิ่มพื้นที่กัน มอนพี่ได้แกะ เมื่อกี้เนี้ย แกะสองตัวเลย สุดยอด เราได้แกะสองตัวในตอนนี้ เอ้า ไข่สีฟ้า เอ้ย ไข่สีม่วง เปิดมาได้แกะ สภาพ ทำไมเราไม่ได้ตัวอ่อนๆวะ โอ้ พื้นที่ก็ต้องเพิ่มอีก ตังค์มันเสียเยอะนะรู้เปล่า เอาตัวกากกลับไปแล้วกัน ตัวกากอะต้องเอาไปขาย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เฮ้ย ไข่นี้ โอ้โห โคตรแพง แต่ผมมีตังค์เอาซับ แพงแต่ผมมีตังค์ เอาไงอะ เอาไง ซื้อเลย วางปุ๊บ โอเค ฟักใน 1 นาที โอเค ฟักไวอยู่ ไปหาอย่างอื่นดีกว่า เบื่อแล้วอะหมูแกะอยากได้ตัวอื่นบ้าง ไอ้ไข่ที่เมื่อกี้ที่ฟัก 1 นาทีก็ขอแบบตัวดีๆสักตัวหนึ่ง ไม่แพง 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 ไม่ซื้อทุกคน เพราะตอนนี้เรามีตังค์เป็นหมื่นแล้ว มียีราฟตัวเดียวคือแบบยีราฟช่วยชีวิตเลยอะ เฮ้ย 3,000 ไม่เอาอะ ไม่เอา ไม่ดี เอาไหม เอาดีกว่า เพราะว่า นั่นแหละ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวดีกว่าไม่มีตัวนะคะทุกคน อีกแป๊บหนึ่งโอเค ยีราฟช่วยเหลือชีวิตมากๆเลย 9,000 และตังค์ซื้ออีกฟองหนึ่ง นี่ผมจะเน้นฟักไข่ ถ้าเราไม่เน้นฟักไข่แล้วก็ไม่มีตัวโหดๆในการเล่นนะเซ่เราก็ต้องมีตัวโหดๆเป็นธรรมดาทุกคน แต่ตัวที่โหดสำหรับเราก็คือยีราฟ คนอื่นเขามีนี่ไดโนเสาร์กัน เรามียีราฟจ้า โอ้ย ก็จะรอเสร็จ ไม่ไข่ฟักแล้ว เมื่อกี้ตัดทำเวลาไป จังหวะนี้ฟักไข่อันดับแรกเลย โอ้รออีกนานเลยที่นานสำหรับเราก็นี่คือ 13 วินาที โอ้ยได้ยีราฟอุ้ยยีราฟสองตัว สบายชิวๆเลยพี่ ได้ตัวอะไร ไม่เอาแกะนะ คือเราไม่เอาแล้วแกะมันไกลเกินไป ไม่เอาไม่เอา อ้าว ก็บอกว่าไม่เอาแกะ มันได้แกะอีกอุ้ยฮิปโปอุ้ยฮิปโปดีกว่ายีราฟอีก <laughs> ของดี นี่คือการเล่นแบบสายฟรีทุกคน เก็บเอาตังค์จริงๆอะเกมเนี้ยมันเป็นแม่ของสายเติมทุกคน ถ้าเกิดเติมมันจะได้เปรียบมากๆก็คือ เก็บไข่เองอะไรเอง แต่เราเล่นแบบสายฟรีไง เออ แล้วก็ต้องซื้อไข่แบบนี้แหละอะไรเนี่ย แล้วก็ต้องซื้อไข่แบบนี้แหละ เป็นธรรมดาของเฮาซื้อไข่แล้วก็มาวางไว้ แล้วก็รอมันฟักเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้พื้นที่เรารู้เล็กๆนะทุกคน แต่เราก็ไม่มีตังค์เพิ่มพื้นที่ <laughs> ชีวิตรันทด โอ้โห อ้าวเมื่อกี้บอกตกปลาตรงนี้ หายไปไหนแล้ววะ เรียบร้อย ตอนนี้เราตกปลาไม่ได้ทุกคน เรายังอัปเดตไม่ถึง อุ้ย baby มันก็เยอะเกิน ขายหมดเลยไหม เอาไหม ต้องขายแล้วแหละจังหวะเนี้ย โอเค ขายหมดแหละ เฮ้ย ของไม่ดี ไม่เอาหรอก กลับมาบ้านดีกว่า โอ้ย 32 วิ แบบเปิด 1 วิได้ปะ โอ้ ถ้าเกิดใครเปิด 1 วินะ ชิลเลย เล่นได้ทั้งวัน เปิดไข่รัวๆ โอเค อุ้ย อันนี้ 100,000 <gasps> แพงเกินปุยมุ้ย ซื้อไข่ 15,000 ไปก่อนละกัน มันแพงเกินทุกคน เราไม่มีตังค์ซื้อหรอก เอาซื้อไข่ 15,000 ไปก่อน ฟักตัวดีๆ ตัวที่เก่งๆ อะไรอะ ปลดล็อกลำเลียง epic โอ้ย มันคืออะไรเมื่อกี้เนี่ย เหมือนเป็นตู้ trade บางอย่างนะ มหากาพย์ยังเปิดไม่ได้เลยพี่ หายากต้อง 200,000 คือเราต้องมีแบบตัวที่เพิ่มเยอะมากเลยอะ <gasps> อุ้ย ทุกคน เหมือนเห็นอะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวเราขอเก็บอันนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ เอ้า ใช้ Robux เหรอ ไม่ใช้ Robux ไม่เอา เก็บก่อน เก็บตังค์ก่อน เฮ้ย แกะมันก็ได้อยู่ แกะมันก็ได้อยู่จริงๆแล้วอะ ใช่ กดไลค์ตัวเองได้ปะ กดไลค์ให้ตัวเอง โอ้ย กดไลค์ให้ตัวเองไม่ได้อีก ไข่ฟักยังเนี่ย เออ ฟักแล้ว ฟักแล้ว ฟักไข่ ไข่อะไร ยีราฟ นี่แหละของดี ยีราฟ ยีราฟสามตัว คิดดู ในไข่ที่เราได้เยอะที่สุดก็คือ เฮ้ย ยีราฟมันหายากนะ แต่มันหายาก ผ่าน ไม่ได้ยากสำหรับไข่มหากาพย์ แต่หายากสำหรับไข่สีม่วง ไข่ธรรมดามาทำไม ไม่เอาเลย ไม่เอา นี่เดี๋ยวมันต้องไข่อันนี้ ไข่ดี นี่คือเรารวยแล้วทุกคน เรามียีราฟสามตัว ชิวแล้ว อีก 8 วิ อีก 7 วิ ไม่อีก 7 5 4 3 2 1 เปิด ฟักไข่ แต่ละแดม ได้อะไร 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 ปึ๊บ ฮิปโป ดีก็ยีราฟ ไอฮิปโปเนี่ยหมูเด้ง น้องหมูด้วน เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ตอนคืน ทำไมมันขึ้นว่าตอนเช้า ทำไมมันเปลี่ยนเป็นตอนคืนนะ อ้าว อ๋อ เผื่อกดเข้าที่ร้านค้าด้วย อุ้ย มีของฟรีด้วย เหรียญฟรีเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 500 ป่ะ เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยไอคอนมันขึ้นเป็นตอนเช้า ตอนนี้มันคือตอนคืน มีอะไรฟรีไหมอะ โอเค ไม่มีละ จบเลย นึกว่าจะมีของฟรีอีก ต้องเติม Robux ก่อนทุกคนถึงจะได้ของฟรี รอ อุ้ย ไข่ฟ้า โอ้ย นึกว่าไข่ฟ้านั้นกากกากกาก อันนี้ก็กาก เร็วๆ อุ้ย อันนี้แพง อันนี้แพงซื้อไม่ได้ ทำไมไม่ให้เราซื้อบ้าง มันแพง อุ้ย นี่ไงมาแล้ว ไข่มหากาพย์ของข้า อันนั้นเปิดได้ยัง เดี๋ยวมันเปิดไม่ได้ อีก 26 วิ เนี่ยเช้าแล้วเนี่ยเช้าแล้ว เนี่ยเช้าของแท้ เก็บตังค์เก็บตังค์ลอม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  <laughs> เก็บตังค์ตรงเนี้ยตรงปั๊มตังค์เลย โอ้โห น้องแกะ น้องฮิปโปยีราฟด้วยทุกคน อุ้ย60,000แล้วโอ้โหเรียก60,000หรือว่าเราจะเก็บตังค์ให้ครบ120,000เลยไหมแล้วเราไปซื้อไข่แดงเลย อีก 5 วิ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยีราฟ <laughs> จะไข่นี้กาคือยีราฟนี่ฮิปโปอะไรอย่างงี้ ดูกันมันจะให้อะไรเรา ตัวอะไรตัวอะไรลุ้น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 ตัวไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งอุ้ย เฮ้ย ทุกคน ไอ้ตรงที่เจ็ดอะเฮ้ย 7 บาทมันแจกไข่ไคจูอู้ไข่โคตรใหญ่เลยหมายถึงว่าไข่ไคจูนะทุกคน อุ้ย พลังแห่งไคจู ผมน่ะจะไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้น่าจะได้ของกากาทุกคนนะ ไม่รู้ว่าตัวกากสุดของมันคือตัวอะไรด้วย เป็นสีรุ้ง เราน่าจะได้เพิ่มสีรุ้งไปทุกคน <laughs> เราต้องเชื่อว่าเราจะดวงดีนะไอตัวเมื่อกี้เราได้เรายังไม่รู้เลยฮิปโปอีกตัวหนึ่งทุกคนที่มองเห็นแล้วฮิปโปอีกตัวหนึ่งเนี่ย น้องหมูเด้งอีกแล้วเหรอ ผมได้น้องหมูเด้งอุ้ยไข่ไคจูเดี๋ยวต้องฟัก อีก 3 ชั่วโมง Oh my god นานเกินไปไหม please เก็บตังค์ก่อนลอมลอมลอมก่อนตอนนี้ฟักได้แล้ว อือหือนี่เราต้องเน้นฟักไข่ทุกคน เพราะว่าต้องหาสัตว์เลี้ยงดีๆ ตัวอะไรฮิปโปอีกแล้วอ่ะ โอ้ฮิปโปอะไร เฮ้ยแต่ฮิปโปนี่มัน92เยอะสุดในตี้เลยนะ ไม่ธรรมดา ฮิปโปไม่ธรรมดา อีกนิดหนึ่งอุ้ยอีกนิดนึงก็ได้120,000แล้วทุกคนไม่รู้อะรอก่อนรอเอานี้มาก่อนแล้วกันเนาะ สีฟ้าไปก่อน สีฟ้าเราน่าจะเน้นช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เรามีตังค์น้อยอยู่ ยังไม่ถึงล้านนะทุกคน เก็บก่อนเก็บก่อน ว้าว ข้างหลังคืออะไรอะข้างล่างมันคือ ไอ้จอจิ้งจอกเฟลลี่ จริงๆอ่ะผมก็อยากซื้อนี่นะไอ้ไข่แพะปะมันเหมือนเขาแพะเลย แต่แบบมันแพง มันแพงมันต้องแบบ นั่นแหละ120,000ตอนนี้เรามีตังค์100,000เฮ้ยใกล้ได้แล้วทุกคน โอ้ย39 วิเฮ้ย39 วิหรืออันนี้มาก่อน อุ้ยโอ้โหลืมมอง30แพงยิ่งกว่าไข่แพะอีกไข่ในตำนานทุกคน นี่อะไรไข่หายากโอ้ไม่เอา นี่ อันนี้ต่างหากล่ะเดี๋ยวตังค์เหลือ90,000แล้วอ่ะเอ้ย ไม่เป็นไรหรอกทุกคน เน้นฟักอันนี้ไปก่อน อีก 12 วิ เก็บตังค์ เก็บตังค์ ลอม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  นี่ ตรงปั๊มตังค์ ว้าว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  มาดิ อุ้ย ตังค์ อุ้ย 140,000 แล้วนี่มา ซื้อได้แล้ว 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 140,000 แล้ว ไปเร็ว เก็บอีกนิดนึง เก็บอีกนิดนึง ไข่ไคจูมีอะไรบ้าง เฮ้ย เราต้องได้ระดับสีม่วงถึงดีที่สุด อย่างน้อยก็ยูนิคอร์นเนี่ย อย่างน้อยนะ ยูนิคอร์นต้องได้ อันนี้อะไร อุ้ย ไข่นี้ดีกว่าอีก สีม่วงเต็มที่เลย อุ้ย ทุกคน ถ้าเกิดเราออกอินถึงวันที่ 7 อะ เราจะได้มังกรหนึ่งตัว ดูกันว่าไอเกมนี้เราจะมีถึง EP 7 หรือไม่นะ โอเค เก็บตังค์เหมือนเดิม เก็บตังค์ก่อน เอาให้พอ พอก่อน แบบเหลือเฟืออะไรอย่างงี้ เฮ้ย ฟักได้แล้ว ได้อะไร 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 ขอดีๆ ตัวดีๆ กระต่าย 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 128 เยอะสุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้ว นี่มีอีเวนต์หิมะมาด้วย อันนี้อะไร สตอ สตีแกมกอมโกยโอ อะไรไม่รู้ หล่อมหล่อมหล่อม อีก 15 วิ เรามีสัตว์ที่สามารถผลิตตังค์ให้เราได้ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดชีวิตจริงมันมีอย่างนี้นะ แบบเอาอาหารใส่เข้าไปในปากสัตว์ แล้วสัตว์ขี้ออกมาเป็นเงินดีมาก <laughs> เฮ้ย ได้อะไร กระต่ายตัวนึงก็ได้ ไม่รังเกียจ ไม่น่ารังเกียจ กระต่ายตัวนึงอะ หมูเด้งอีกแล้ว มันเหมือนหมูเด้งมากเลยทุกคนดูดิ หน้าตามันน่ารักมาก ฮิปโปมันควรจะน่ากลัวใช่ไหม อันนี้น่ารักเฉย โอเค ตังค์เราพอยัง จะซื้อไข่ดีไหม ต้องเก็บตังค์ทุกคน ผมคิดว่าเราซื้อสายพานดีกว่า เกิดเราซื้อสายพานระดับหายาก เราจะได้เปิดแมปตกปลาไง ไปซื้อสายพานหายาก ปลดล็อก ป้อง โอเค เราปลดล็อกอันนี้แล้ว แมปตกปลาแล้ว ยืนยัน ไป ตกปลากันทุกคน โอ้ย นี่เราเหมือนย้อนกลับไปเล่นแมป Fish It เลย ซื้อ 400 บาท ไป ตกเลย เรียบร้อย มา มีแบบอัตโนมัติด้วย แต่เราไม่ตกอัตโนมัติแล้ว เรากดมือก่อน ทำไมมันค้างอะ อ๋อ นี่ไง วิ่งตกไปด้วย ดีไม่ตกน้ำ ไข่สาหร่ายอะไร อันนี้น่าจะเป็นไข่กากทุกคน เพราะว่ามันตกง่ายเกินไปแล้ว สีเขียวด้วย เอาใหม่ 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 ลองซื้ออีกป่ะ อุ๊ย ราคามันแพงนะทุกคน ที่เรามองนี่ประมาณ 12 ล้าน อันนี้สีฟ้า อันสุดท้ายเลข 8 หรือเลข 9 วะ อ่ะ 8 ล้าน 800 ล้านแล้วกันนะ แพงนะ แพงนะว่าไม่ได้เด้อ โห ทุกคน เรามีตังค์อยู่ 8,000 อุ้ย ได้สัตว์ใหม่ เรามีตังค์อยู่ 8,000 เมื่อกี้มันกินตังค์เราไปเยอะมากเนี่ย 8,300 แล้ว มันกินตังค์เรา โอ้โห ไม่เป็นไรแล้วทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวมันก็ผลิตตังค์ให้เราใหม่เหมือนเดิมแหละ โอ้ 400 ไม่ยากหรอกเนี่ย ปลาตัวนี้ผลิตตังค์ได้ 100 แล้ว เออ ยาก <laughs> นี่ยีราฟ อุ้ย ดัชนีเราเพิ่มเต็มเลยอะ ว้าว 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 อยากซื้อไข่แพะว่ะ ไข่เขาแพะอะทุกคน นี่ไข่สาหร่ายเห็นไหม กากสุด อุ้ย อยากได้ไข่ดีๆ ปึ๊บ อันนี้อะไร ไข่สาหร่ายอีกแล้ว พี่ชาย ผมไม่เอาแล้วไข่สาหร่าย ผมไม่เอาแล้ว จับสาหร่ายได้สำเร็จ สาหร่ายอีกแล้ว ตังค์เหลือ 7,000 แล้วนะ มีงบไว้ 7,000 บาท จะได้ไข่แบบอย่างอื่นไหม ดูกัน สาหร่าย คือจะไม่เอาอะไรเลยครับพี่ ผมแบบ ผมอยากได้แบบไข่อย่างอื่นอะ สาหร่าย ฟักสาหร่ายก็ได้วะ เอาจะสาหร่ายมาอะไรก่อน อะไรก่อน เฮ้ย สาหร่ายเต็มเลยเนี่ย ปลดล็อกกี่บาทเนี่ย 100,000 เอาดี 100,000 เลยเหรอ <laughs> 10,000 ยังไม่มีเลยพี่ ให้ 100,000 10,000 ผมยังไม่มีเลย ฟักไข่เลยครับ อุ้ย ไอสัตว์เลี้ยงใหม่ 61 อย่างน้อยก็เพิ่มเยอะกว่าปลาตัวแรกที่เราฟักออกมาได้ อุ้ย โอ้ย 28 น้อยน้อย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาอย่างงี้ ไม่เอาอย่างงี้ ดูดิ ดู มันเอาปลาอะไรมาให้ ดู อันเนี้ยดีสุด ปลาเหลืองเนี่ย ปลาลายเนี่ยดีสุด ดูปลาที่มันให้มา ส่วนใหญ่ดูดิ 27 27 ต้องเรียกกลับมาเลยน้องๆ เอาไปขายหมดนะ เฮ้ย ฟักใหม่ อีกฟองหนึ่ง อีกฟองหนึ่งฟักก่อน ไข่สาหร่าย เอาตรงนี้วางไว้ก่อนดีกว่า อย่างน้อยมันก็เพิ่มตังค์อะ มันวางไว้ก่อนดีกว่า ขุดทิ้ง โอเค ไป อยากได้ไข่แพะ ไข่เขาแพะอะ อุ้ย ขายได้ 9,000 อุ้ย ปลาราคาแพง อ้าว <laughs> ไอ้ Discord Plants vs Brainrot มาเฉย เก็บตังค์ อุ้ย เท่าไหร่ เท่าไหร่อะ 190,000 ไม่ใช่ 190,000 เออ 190,000 ถูกแล้ว ต้องไปซื้อไข่แพะมาได้แล้วแหละ โอ้ 1,000,000 ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหว 1,000,000 ไม่ไหว อันนี้ล้านกว่า เฮ้ย อันนี้ไหวอะ ไป ไข่แพะ วาง กี่นาที 4 นาทีทุกคน น่าจะเป็นของดีนะ ไข่แพะ เก็บ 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 โอ้ย หมูเด้ง <laughs> ไม่ เรารู้สึกว่ามีหมูเด้งหลายตัวจัง ตัวหนึ่งหมูด้วน ตัวหนึ่งหมูด้วน หมูด้วน หมูเด้ง หมูดำ หมูแดง อะไรอย่างงี้ไหม อุ้ย อุ้ย มีไข่ 150 ล้าน พูดตรงๆนะ ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์จริงๆทุกคน เราต้องหาไข่แสนหนึ่งอีกอันหนึ่งมาเปิดให้ได้ตอนเนี้ย 2 ล้าน ไข่ถูกๆอะ มีไหมไข่ถูกๆอะ ปึ๊บ น่ะ น่ะ ไข่ฟ้ามารัวๆเลย น่ะ เห็นไหม 50,000 ไม่เอา 15,000 ไม่ใช่ 50,000 นี่ มันต้องอันนี้ ไข่เขาแพะ นี่แหละ ไข่ในตำนาน วางลงไป 4 นาที ฟัก ว่ะ ถือเบ็ด ถือเบ็ดโชว์เท่ อุ้ย ไปอีกแล้ว ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ เราก็ปลาก็ได้ ปล้นตังค์ปลาได้ไหม เกลียดปล้นแล้ว ไม่เอาไปว่าทุกคน เรามาดูเบ็ด เฮ้ย มันต้องใช้อะไรอะ มันต้องใช้บัตร Robux ไม่ ผมไม่ใช้ เพราะเราเป็นสายฟรี นี่แหละคือสายฟรีมาเล่นแบบนี้ก็จะลำบากนะทุกคน เพราะว่า นั่นแหละเนาะ ก็เราเป็นสายฟรีอะ เน็ตแบบนี้มันเน้นเติม เรามาเติมสู้ก็ไม่ได้ เพราะเราเป็นสายฟรี อะไร ตัวอะไร อือหือ ตัวเดิมอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้ว ตัวปลาอะไรเนี่ย มันคือปลาอะไรเนี่ย ปลาสิงโต ตกปลาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย มันกินตังค์เราไม่ถึงแล้วคราวเนี้ย เรามีต้อง 100,000 งบเราเยอะตอนนี้ เอ้ย ตกมาแล้ว ปึ๊บ เอ้ย ไข่สาหร่าย ไม่เอา ไม่เอาสาหร่าย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว แบบตบแบบเฉียง <laughs> สาหร่ายอีกแล้วเหรอ สาหร่ายอีกแล้วเหรอ เอาดี อื้อหือ ฟักสาหร่ายรัวๆ จังหวะนี้ เอ้า มีจะมีแบบไข่ปลาฉลามไหม ไข่โลมา เฮ้ย ไข่ปลาการ์ตูน วู้ ของดี 4 นาที นานไป นานเกินปุยมุ้ยเนี่ย อ่ะ อันเนี้ยฟัก 30 วิเอง เฮ้ย แต่ปลามันกากอะ นี่ เราอุตส่าห์เอาเงิน 100,000 มาลงกับตรงนี้ 27 17 ดูสภาพ ดูอะไรที่มันให้เรามา สภาพ สภาพ ตกปลาแก้เซ็ง ได้หาไข่อะไร สาหร่ายอีกแล้ว ไม่เอาแล้ว สาหร่ายไม่เอาแล้ว สาหร่ายรัวๆ อย่างน้อยมันก็เป็นไข่ปลาเนาะ มันก็ทำตังค์ให้เราได้ นั่นแหละ คิดในแง่ดีไว้ก่อน <laughs> คิดในแง่ดีไว้ก่อนทุกคน ฟักมา แบบปลาหายากๆอะ แบบไข่เนี่ยมันมีปลาหายากๆไหม ปัง โอ้โห เดี๋ยว อันนี้ก็ 4 นาที ดูฝั่งนู้นบ้างดิ เฮ้ย ยีราฟแล้วนะ เราติดตังค์เยอะแล้ว น้องหมูเด้งของเราอะ เปิดได้ยัง 1 นาทีทุกคน หมูเก็บตังค์หมูเด้งก่อน ไถ่ตังค์หมูเด้ง ไม่ใช่หมูเด้งแล้ว น่าจะเป็นหมูด้วนนะทุกคน ฟันเหยินด้วย เอ๊ะ อะไรอะ อุ้ย ตังค์เรา 200,000 ละ กระต่ายนี่จะโหดที่สุดในกลุ่มเราละ 128 เยอะ หาซื้อ เอ้ย ก็มันจะไปแล้ว เออ ซื้อตรงนี้ก็ได้ เราดูตรงนี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะซื้ออะไรตอนเนี้ย เราต้องประหยัดตังค์ก่อนว่าเราจะเอาตังค์ไปซื้อสายพานหรือจะซื้อไข่ ผมเลือก ยังไงก็ต้องเลือกซื้อไข่ใช่ไหมทุกคน <laughs> โอ้โห เราก็ต้องฟักตัวดีๆ มาใช้ไง ตัวดีๆ อะ มันผลิตตังค์ให้เราเยอะๆ อะ นั่นแหละ เฮ้ย พระจันทร์เปลี่ยนไปทุกคน ก่อนหน้านั้นพระจันทร์มันยังเป็นแบบ เออ พระจันทร์แบบใสๆ พระจันทร์ขาวๆ อันนี้กลายเป็นพระจันทร์ฮาโลวีนไปแล้ว หล่อนเลย เก็บปลาพวกนี้ก่อนเลย ใช้ไม่ได้ โอ้โห ต้องเอาไปขาย จับขายให้หมดปลา คือเราเอาชีสตกปลาไง เลยได้ปลาน้อย มันต้องเอาแบบเหยื่อจริงๆ อะ ปลามันถึงจะกินดี เอาชีสตกปลา มันก็ได้ปลาแบบสภาพแบบนี้แหละ โอ้โห ชีสตกปลาหาปู อะไร ไข่สาหร่าย ไม่เอา แบบไข่ปลาอื่นๆ ได้ไหม แบบที่มันเฮือนกว่านี้ ปลาการ์ตูน เออ อันนี้พอได้ อันนี้พอได้ ไปฟักก่อนเลย อันนี้พอได้ มัน 4 นาทีมันนาน เอาขาดสาหร่าย ไม่อยากเอามาฟักอะ ทิ้งได้ไหม ขายทิ้งได้ปะ เดี๋ยวรอดู ถ้าเกิดเราขายปลาแล้วเราขายไข่ได้ไหม ไข่ปลา ไข่ปลาคาเวียร์ อันนี้ไข่ปลาการ์ตูน ไข่สาหร่ายเนี่ย สาหร่ายมันไม่มีไข่ มันออกไข่ไม่ได้สาหร่าย เข้าใจบอกพี่ โอ้โห เอ้ย ได้ได้เลย เนี่ย ปลาเราเยอะแล้ว เฮ้ย มัน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สาหร่าย อีกแล้ว อีกแล้ว สาหร่ายตลอด สรุปคือแบบสาหร่ายรัวๆ อย่างเงี้ย ไม่เอา สาหร่ายไม่เอา <laughs> สาหร่ายอีกแล้ว สาหร่ายรัวๆ ไม่เอาแล้วสาหร่าย ไม่เอาแล้วพี่ ใช้ชีสตกปลาก็ประมาณนี้ทุกคน อย่าไปใช้กันจริงในชีวิตจริงนะ อาจจะมีหนูออกมาจาก <laughs> หนูโผล่ออกมาจากน้ำมากินเบ็ด โอ้ my god อุ้ย อันนี้ตกยาก วู้ ไข่ปลาสิงโตโคตรเท่ ไข่ปลาสิงโตมันไม่เท่แต่มันเท่ระเบิด อ่ะ ไง
ปลาสิงโต
อุ้ย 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 มันมีไข่นี่ด้วย ไข่สาหร่ายแต่ติดสายฟ้า อันนี้น่าจะฟักนานเหมือนกัน 5 นาที อันนี้ฟักแล้ว ได้อะไร ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ได้ตัวยัง ได้ตัวยัง เฮ้ย 46 พอได้ พอได้ อันนี้ 61 หรือว่าต้องเบิกใหม่วะทุกคน เบิกใหม่ก็ได้ ลงทุนเพื่อไข่สาหร่าย อ่ะ เอามา ลงทุนเพื่อไข่สาหร่ายสายฟ้าของเรา มา เหยื่อมันแพงมากเลยอะ 12 ล้านทุกคน อันต่อไปอะ 12 ล้าน ฟังไม่ผิดทุกคน 12 ล้าน <laughs> มันแพงแบบ ตอนเนี้ยเรามีตังค์อยู่ 170,000 เราต้องหาตังค์มาอีก 11 ล้าน เท่าไหร่วะ 11,830,000 กว่าบาท ใช่ เยอะนะ เยอะนะครับ ไอ้กลับไป ไปขายให้หมดเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เฮ้ย มันขายไข่ได้ มันขายไข่ปลาได้ ไข่สาหร่าย ขายหมดอยู่แล้ว ทำไมมันขายได้แค่ 3,000 เองไง โอ้โห ไม่ดีเลย ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีทุกคน ไม่ดี no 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 <laughs> โอ้โห ไข่สาหร่ายขายได้แค่เท่านั้นอะ นี่เป็นอีเวนต์ฟรอเซน เฮ้ย ฟักได้แล้วหนึ่งอัน ตัวอะไร อันนี้ก็ฟักได้ เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ กระต่ายหก อุ้ย 82 ได้อยู่ เฮ้ย แล้วกระต่ายตัวใหญ่ ถึง 200 ไหม ถึง 200 ป่ะ อุ้ย ก็ถึง 200 แล้ว 189 โอ้โห เฮ้ย มาอีกแล้ว ล้อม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  วิ่งกลับมาเลยจ้า โอ้ย อันนี้อีกกี่นาที อีก 1 นาทีทุกคน วางไปก่อน ปั๊บ เรียบร้อย ทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ตอนนี้เจ็บคอแล้ว บ๊ายบายนะครับ